สวัสดีเพื่อนๆชาว PokeSaga นะครับ คลิปนี้เราก็มาอยู่กับพยากรณ์อากาศประจำวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับ เรามาดูกันเลยดีกว่าว่ามีอากาศอะไรกันบ้างนะฮะ ก็จะมีถุงทรายนะครับตอนช่วง สิบหกนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับ แล้วเราจะมารีวิว Mega Spear ด้วยนะฮะ อีกรอบนึง ตอนนี้พลัง เก้าแสน แล้วนั่นเองนะครับ แต่บวกแค่ สิบสี่ นะครับ อาวุธที่ใส่ก็เป็นผ้าโพกหัวเหมือนเดิมนะฮะ ประดับที่ใส่ก็เป็นประดับของโฮโอเลยทีเดียวนะครับผม ก็ยืมประดับเข้ามาใส่พลังถึงเพิ่มขึ้นเยอะขนาดนี้ แล้วก็ speed อยู่ที่ เจ็ดพัน damage อยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พัน สำหรับ Mega Spear นะครับ เราจะเอาไปทำอะไรดีใช่ไหมฮะ ก็เป็นธาตุแมลงพิษ เราสามารถเอาไปครองยิมได้เลยนะครับ ผมแนะนำให้ทำเลย ตัวนี้สามารถหาได้จากการเปิดกาชาปองนะครับผม โอเค เราไปตียิมข้ามเซิร์ฟกันเลยดีกว่านะครับ ในที่นี้เราครองสีเขียวก็พอนะครับ จะเป็นยิมของแมลง แล้วก็เป็นยิมของพิษนั่นเองนะครับ เดี๋ยวก็จะรีมาถึงของเพื่อนๆนะครับ ถ้ามีนะฮะ ก็แนะนำให้ทำเลยนะครับ สำหรับสำหรับ Mega Spear นั่นเองนะครับ กดไปเลย let's go ครับผม ถ้ามี Mega Spear นะครับ บวกเยอะนะครับหน่อย แล้วก็ทำ damage ให้เยอะหน่อย จะอยู่ได้ถึงรอบที่ สามสิบ เลยนะครับ หรือ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ขึ้นไป เพราะว่าจะได้ของเยอะมากนะฮะ ก็แนะนำให้ทำไปเลยนะครับ สำหรับ Mega Spear ใส่ประดับไว้ก่อนตีก็ได้ฮะ ไม่รู้ว่าเขา save พลังตรงนั้นด้วยหรือเปล่านะครับ รอบที่แล้วนะครับ ตอนที่ยังไม่ได้บวก ตอนที่พลังยังไม่ถึง เก้าแสน อยู่กันได้ถึงกลุ่ม ยี่สิบห้า นะครับ รอบนี้น่าจะถึง สามสิบ ครับผม เดี๋ยวมารอดูกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ โอเค part นี้ก็ไว้เท่านี้นะฮะสำหรับพยากรณ์อากาศประจำวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับ แต่ก็เอาไว้ครองยิมข้ามเซิร์ฟนั่นเองนะฮะสำหรับ Mega Spear ไม่มีไม่ได้แล้วนะครับผม ได้ทั้งธาตุแมลงแล้วก็ได้ทั้งธาตุพิษนะครับ เด็ดมากเลยทีเดียวนะฮะ bye bye see you again นะครับ